วันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อีกโรคนะคะ ก็คือโรคติดเชื้อ HIV ค่ะ เอชไอวี นะคะเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ชื่อเต็มชื่อว่า Human Immunodeficiency Virus นะคะ เป็นไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ เมื่อภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอนะคะ ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อฉวยโอกาสและโรคบางชนิดได้ค่ะ เชื้อ เอชไอวี นะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ตัวเชื้อ เอชไอวี เนี่ยจะติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่งที่มีเชื้อ เช่น เลือด น้ำอสุจิ สารคัดหลั่งทางช่องคลอดนะคะ ในน้ำนมแม่ก็ได้ ถ้าเราไม่ป้องกันเราก็สามารถติดเชื้อ เอชไอวี ได้นะคะ โดยตัวเชื้อ เอชไอวี นะคะ จะไม่ติดต่อผ่านการกอดจับมือใช้ช้อนร่วมกัน หรือว่าการอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ การป้องกันการติดเชื้อ เอชไอวี นะคะทำได้โดยสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ สองก็คือเข้ารับการตรวจคัดกรองประจำปีนะคะ โดยทางห้องปฏิบัติการของเรานะคะ เปิดบริการตรวจวิเคราะห์หาตัวการติดเชื้อ เอชไอวี นะคะ โดยน้ำยาที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เป็น fourth Generation ค่ะ ซึ่งสามารถ detect หาได้ทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีนะคะ โดยตัว fourth Generation เนี่ยสามารถตรวจหาการติดเชื้อ เอชไอวี หลังจากมีความเสี่ยงที่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ แต่ว่าเพื่อความแม่นยำสูงสุดแนะนำตรวจที่ช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ วิธี HIV PCR นะคะ เป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของตัวเชื้อ เอชไอวี นะคะ จะเป็นชนิด อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ ไวรัสนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถตรวจหาหลังจากมีความเสี่ยง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงและก็ต้องการผลที่รวดเร็วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ